ก็ขอกล่าวคำเจริญพรเนาะญาติโยมทั้งหลาย เมื่อวานนี้มีโยมมาคอมเมนต์ว่า พระดังเมืองขอนแก่น พระดังเมืองขอนแก่นตีเณร ซึ่งอาตมาภาพก็ไปเบิ่งในคลิปข่าวอยู่ ว่ามันเป็นจั่งใดมีความเห็นว่าจั่งใด คันว่าอาตมาสิเว้า ไปแนวอาตมามันก็สิมี บางกลุ่มนี่เขาสิบ่พอใจ แต่ว่าเอาความจริงอาตมาเด้อ อาตมาเห็นในข่าวแล้วก็ ถือว่ามองได้เป็นสองฝักสองฝ่าย <laughs> คือว่าจั่งซั้น การที่ไอ้หลวงปู่องค์หนึ่งเลาเป็นพระระดับเทพ เลาไปตีสามเณร ไปตบบ่แม่นตีไปตบสามเณรกับไปถีบสามเณร อาตมามองว่ามันเป็นเรื่องระหว่าง ลูกศิษย์กับไอ้อาจารย์มองง่ายซะ เป็นเรื่องของลูกศิษย์กับอาจารย์ เป็นเรื่องภายในวัด แต่ว่าการกระทำของเรา มันก็สิบ่พอใจมันก็สิบ่มีคนมัก หลายคน ก็ญ้อนว่าหยัง ก็ญ้อนว่าเราบ่ได้ใช้วัฒนธรรม ไทย ในการตัดสิน เราไปยึดติดกับไอ้ วัฒนธรรมต่างชาติ วัฒนธรรมของฝรั่ง เพราะฝรั่งเนี่ยการตีลูกตีหลานนี่ มันถือว่าเป็นเรื่อง อันบ่มีอิหยังก็เอิ้น ไร้มนุษยธรรม การตีลูกการตีหลานนี่คือเป็นเรื่องไร้มนุษยธรรม คนไทยเลยไปเอาวัฒนธรรมนี่ มายึดติด ว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้มนุษยธรรมเป็นการทำลายร่างกาย แต่ว่าสำหรับอาตมานี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า อาตมานี่ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเด็กน้อย จนว่าบวชเรียน ก็เจอมาแบบนี้ล่ะก็เจอมาแบบไอ้หลวงปู่นี่ล่ะเลาเฮ็ด แต่ว่ามันดีบ่บัดนี้ มันดี มันสิได้จำได้จื่อ เพราะว่าเด็กเล็กเด็กน้อยนี่มันกำลังร่ำกำลังเรียนมันกำลังกินกำลังนอน เฮามันไม้อ่อนนี่มันกำลังดัดง่าย คันเราไปดัดมันตอนแก่ดูมันเป็นจั่งใด ก็ไปพิจารณาเอา กรณีของเรานี่ก็อาตมาถือว่าเป็นเรื่องปกติภายในวัดเพิ่น คือเพิ่นสั่งสอนศิษย์ แต่ว่าโลกภายนอกก็คือเราไลฟ์สดเนาะเราไลฟ์สดการทำวัตรไปนำ เพราะว่าเราอยากให้ญาติโยม อนุโมทนานำในการทำวัตรทำวาของเรา หลวงปู่ นี่ล่ะคนจะเข้าไปโจมตีหลาย ก็ย้อนว่าหยัง ก็ย้อนว่าวัฒนธรรมฝรั่งมาใช้ เห็นเป็นการทำลาย ทั้งๆที่เพิ่นนี่อยากให้ลูกศิษย์ของเรานี่ มีระเบียบวินัย บ่แม่นว่าการทำวัดทำวานี่มันบ่แม่นของเล่นๆเด้ คือก่อกฎระเบียบภายในวัดเขานี่คันยอมรับของเขาบ่ได้นี่ก็อยู่นำเพิ่นบ่ได้ เพิ่นตั้งกฎระเบียบมา เจ้าของสิไปนอนหลับเจ้าของสิไปเว้าหยอกกัน เจ้าของสิ บ่ตั้งใจ ครับ เพิ่นตี แสดงว่าเพิ่นบ่ผิด เพราะอยู่ในอาวาสของเพิ่น แต่ว่าคันตบตีจนว่าเลือดออกยางออกเนี่ยอาตมาก็บ่มักคือกัน <laughs> อาตมาเนี่ยเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยนี่ ยายอาตมานี่ พาไปฝากเรียน กับอีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งครับช่วงอยู่ประมาณป.2 ป.3 ป.3 มีมื้อหนึ่ง รุ่นน้องรุ่นป.2 อ่ะ มันมาล้อพ่อด่าแม่อาตมาลูกอีผีบ้าลูกอีผีบ้า อาตมาก็เลยเอาไม้บรรทัดนี่ไม้บรรทัดเหล็กนี่ไปตีหัว ตีหัวมันจนหัวไข่หัวโนบัดนี้ มันก็ไห้แล้วบัดนี้ ไห้ไปฟ้องครู ครูนี่ทำโทษไผทำโทษอาตมา เพราะอาตมาเป็นผู้ใหญ่ เป็นรุ่นพี่ จั่งใดไปหาเฮ็ดรุ่นน้อง เด็กน้อยมันบ่รู้จักความปานนะว่า เอามาไปเอาแสมา แสมาฟาดอาตมาเปี้ยเปี้ยเปี้ย อาตมาเรียนสมัยกี้มันจะไม้เรียวเด้ บ่แม่นว่าครูสมัยซุมื้อนี้โอ้ย เว้าจาบ่ม่วนกับนักเรียน อย่าทำอีกนะคะ ไม่ดีนะคะเอามือมาค่ะแล้วก็ตีแปะอย่าทำอีกนะคะมันสิจื่อบ่ล่ะ <laughs> อาตมาไปเห็นการทำโทษของครูสมัยซุมื้อนี้ เป็นหยังครับย้อนว่าพ่อแม่เขา คันตีลูกเขาแฮง มันก็มีปัญหา โอ้ยอยากให้ไปเจอรุ่นอาตมาแม่ใหญ่อาตมาไปฝากเรียนตีมันแฮงๆเด้ออาจารย์ตีมันเจ็บๆให้มันจำให้มันจื่อให้มันจำให้มันจื่อ ถ้ามันเมื่อนตีมันโลดปะนะ อาตมาก็ไปซัดซะหัวโนตัว ยามเขาแลงมาแม่เขานี่ แม่ใหญ่เขาก็ ขี่จักรยานมาบ้านอาตมามาบอกยายอาตมาอีกว่า อาตมาไปตีหลานเพิ่น แม่ใหญ่อาตมาก็ขอโทษขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาก็สิจัดการมันดอกนะ ก็ยังว่าล่ะอย่าเฮ็ดน้อง บอกเราเด้ออย่าเฮ็ดน้องมันเป็นเด็กน้อยอยู่บ่รู้จักความนะ ก็บอกมันพ่อจะไปตีมันพร้อมนั่นโรงเรียนตีมันแล้วล่ะว่านะ อยู่ทางโรงเรียนเขาเจ้าตีมันแล้วล่ะ เดี๋ยวให้มันกลับมาก่อน พอจะกลับมากระเป๋าบ่ทันได้วางฮอดพื้นซ้ำ ด้ามเสียมน้อยแล้วก็ล่ำอาตมาอยู่หน้าเฮียนนั่นน่ะไม่เฮ็ดลูกเขาอิหยังไม่เฮ็ดหลานเขาอิหยัง ตีเปี้ยเปี้ยด้ามเสียมน้อย เปี้ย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 อย่างนั้นเจ็บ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 เบิ่งบ่เฮ็ดอีกแล้วบ่เฮ็ดอีกแล้วนี่ หลังจากนั้นมาอาตมาก็เลยจำได้จือ บ่เฮ็ดจักเที่ย มันรอมากก็รอไปว่าซั่นเนาะ นี่แหละ แต่ว่าอาตมาก็เคยบวชเรียน ไปเรียนหนังสือในเมืองขอนแก่น ไปเรียนพวกบาลี บาลีนี่เข้มเด้อยู่ในเมือง ผู้ใดบ่ทำวัดทำว่า เราก็สิตีถือไม้เรียว บางเที่ยอาตมาก็ถือสันแข็งมาแล้ว เพิ่นให้ไปท่องหนังสือบาลีเรียนบาลี อาจารย์ให้เวลา3 วัน ให้ท่องหน้านี้ให้ได้นะ หน้าน้ำมาน้ำหน้ายังของเพิ่นน่ะอนิยตอิหยังนี่ล่ะเป็นเกี่ยวกับบาลี อาตมานี่ก็ค่าเรียนบัดนี้ <laughs> ก็ค่าเรียนเนาะมื้อนั้น ลืมคิดพ้อแล้วว่าเพิ่นให้ไปอ่าน เรียนไปเรียนมา เพิ่นก็เลยว่าอ้าว วันนี้ครูจะให้อาจารย์จะให้ สามเณรนักเรียน มาท่องที่ครูให้ไปอ่านฮือ ตายกูบัดนี้พยายามเรียงท่อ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 งมีเวลา30 นาทีมันทันบ่ทัน อ้าวธงชัย ครับผม ท่อง อัน ผมลืมครับตอนนั้น อ๋อธงชัยลืมใช่ไหม ครับครับผมลืมครับตอนนั้น ไม่เป็นไร ก็จะย่างกายอาตมาที่สองเก้ากลับหลังมาถีบอาตมาตกโต๊ะทำมาเลย กูบอกมึงไปอ่านมึง กูบอกมึงไปอ่านมึงเฮ็ดอิหยังอยู่ ฮะ มึงอยาก กูสอนมึงให้มึงร่ำมึงเรียนมึงเฮ็ดอิหยัง มึงข้าจะเรียนติมันม่วนติเรียนน่ะ เรียนมันได้อิหยัง เราก็สอนอาตมาครับครับครับอาตมาถือถีบแล้วตกโต๊ะตกตัง แล้วอีกหาหนึ่ง ตอนเรียนอยู่ ไอ้อำเภอน้ำโสมเป็นสำนักเรียนหนึ่งอ่ะ อาจารย์องค์หนึ่งน่ะเราเป็นเจ้าวาดเนาะ ไอ้เราก็ อันบ้านสามเณรน่ะ เราย่างกายเณรนี่เณรสิพากันลี้หลบเลย เพราะเราโหด ขาโหดประจำวัดเลย <laughs> อาตมาก็มีเที่ยหนึ่งก็ถูกลงโทษ ไปเฮ็ดเกี่ยวกับไอ้สิ่งบ่ดีเนี่ยล่ะสูบยาสูบบานเราไปจับได้ไปลักสูบยาอยู่ใต้หอระฆัง เอาเณรใดสูบยา ย่างมานี่ออกมาหน้าแถว โอ้ย ผู้มันบ่กล้าไปมันก็ต้องได้ไปแหล้ว อย่าให้อาจารย์ได้ถามเด้อว่ามีผู้ใดอยู่ พากันไปเบิด ไอ้ห้าเณรหกเณร เอา นอนเบียบลง แล้วก็ใส่เณรอีกเณรหนึ่งเปียวแสไว้ ไหวเด้บ่แม่นแสไม้ไผ่เด้ <laughs> ไหวมันก็ธรรมดาติ เอานอนลง เณรเอฟ พ่อกับแม่เจ้านี่สอนให้สูบยาบ่ บ่ครับ เธอสูบไปหยัง สูบนำหมู่ครับ ฮู้จักบ่แนวบ่ดี ยาอาจารย์ยังบ่สูบ หมู่เจ้าสิสูบ แล้วเจ้าฮู้จักว่าเป็นยาเสพติด เจ้าสูบแล้วมันก็ติด มันก็ไปทำลายปอดหมู่เจ้า เอานอนเบียบลง ตีเอาแส้หวายเพี้ยสามเทื่อ จนว่าดากเป็นฮอยหมดแล้ว เอาไปซื้อยาหม่อง เอาเงินอาจารย์ให้ 20 บาท 20 บาทนี่ไปซื้อยาหม่อง พากันมาทาตีเบิดนั่น จนว่าย่างแปะบ่ได้หมดแล้ว ลาวตีเอาแส้หวาย นี่ล่ะญาติโยม เอา อาตมาสิสรุปเลยว่า การตีมันอาจสิบ่ หลายๆ คนอาจสิเห็นว่ามันบ่เหมาะสม อาจสิเป็นเรื่องความรุนแรง แต่อย่างที่ดีนี่ มันก็สอนลูกศิษย์เฮา มันก็สอนคนเฮาให้ได้ดับได้ดีมาหลายคน ให้ไปถามไอ้พวกหมอ พวกวิศวะ พวกแพทย์ พวกหยังต่างๆ นี่ ล้วนผ่านไม้เรียวกันมาแทบทุกคน คือสุภาษิตเพิ่นว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี นี่เด้อ ขอเจริญพร